ง่า
บ๊ายบายนะเจอ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
กันใหม่นะ
อันนี้คือน้องหมาซาร่าที่เรามาให้ย่าทวดเลี้ยงนะคะ ตอนนี้น้องมุกตาสวัสดีก่อน อืม
อยู่ในครัวเจออยู่
อยู่กับย่าทวดอยู่กับย่าทวด อีกตัวหนึ่งอยู่กับย่าทวดอีกที่นนจำปาทองไปขึ้นรถ
มาห้องไปดูกระเป๋าด้วยแหละอยู่ที่บ้านแหละ นุ่มๆอยู่ที่บ้านแหละ เอาก็เราอยู่ที่บ้านแหละ
เอาขึ้น
ที่เฝ้าขึ้น
อยากเจอเลย เจอเจอชุดไทยทำไมหมดแดืง
อ ม
หมดสีแดง
ไป เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทางที่แล้วเติมมัน
เออ เดี๋ยวมาครับ ตอนนี้เราจะพา เอฟ ซี ไปทัวร์บึงโขงหลงนะคะอันนี้เป็นบ้านย่าทวดนะคะ นี่ก็เป็นย่าทินะคะ นี่ก็เป็นย่าหนอน เรามาถึงที่นี่ประมาณ
เจ็ดโมง
แปด
แปดนะ
แปดจุดศูนย์ศูนย์นะคะ ก็เพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเนาะ
รองเท้าจะหลุดนะ เจอกัน
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบนอกของอำเภอบึงโขงหลงนะคะ มา มาขึ้น ไปแล้วนะ มุกดาไปเดี๋ยวปะ
เอาเงินทอนมา
เอาละ ในที่สุดก็ขึ้นรถนะคะ อ้าว แตงโมแตงโมแตงโมอ่า บึงโขงหลงเจริญมาก หนูลงก่อนน้อง โอ้ยเนาะ ตอนนี้เรามาเส้นทาง โรงเรียน โอ แอล นะสมัยมัธยมเนาะนะคะ บึงโขงหลง วิทยาคมนะ เออทำว่าว ก็ตั้งแต่ ยี่สิบปีที่แล้วนะคะตอนนี้ก็จะ ว้าวนะคะ บูรณะใหม่หมดนะคะโรงเรียนโอเอลนะคะ
อะไรตุ๊กตา
บึง เหรอคะ บึงโขงหลงวิทยาคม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 
นี่อะไรอ่ะ
งามงาม เนี่ย
เก็บพี่แปร
กดปิด
โอ๊ย
อ่ะ เดี๋ยวไปตลาด
ตลาด
ตลาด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 
ตลาดกว้าง
อ่ะ กำลังสร้างใหม่ ตอนนี้เราจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
แล้วเดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวของใคร ยายนก
ไม่รู้
ที่ไหน ข้างตลาดไอซี เป็นน้องสาวของแม่ดีเดย์นะคะ
กลัว
กลัวอะไร
กลัว
เข้าหลังไปนั่งข้างหน้านะใช่ไหม ตอนนี้ครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกก็จะออกไปนะครับ
ว้าว
แสดงเนาะ อ่ะ
อ่ะนะครับผม เอฟ ซี นะครับตอนนี้ก็นะก็กำลังเตรียมของที่จะออกไปขายนะครับผมนี่เป็น สูตรดั้งเดิมนะครับผมซาเล้งปอกปอกเนาะ นะครับก็ร้านที่บึงโขงหลงตรงนี้จะเป็น โซนด้านหลังนะครับผมต้องบอกว่าด้านหน้าเนาะนะครับผมเพราะว่า หันหน้ามาทางนี้เนาะนะครับ ทางนี้ก็จะไปตำหนักปู่อือลือนะครับผม ร้านจะตั้งอยู่ที่มุมตลาดเนาะ นะครับ อ่ะนะครับผมส่วนในด้านในตัวร้านเนาะฮะ จัก
สภาพของเรา อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านไทยซีนะคะ นี่ค่ะร้านนี้ ขึ้นชื่อลือชานะคะดังนะคะ ส่วนมากจะเป็นข้าราชการนะคะ
ไปโรงเรียน
มาทานเนาะอะไรนะคะ
ไปโรงเรียนแล้ว
ที่โรงเรียน
หนูหนูเคยไปหนูที่ว่าไงหนูเคยไปไง
ละ
ใช่
อืมค่ะแค่แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งดีๆ
อืม
อืม
ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเลย อ่า ไปโรงเรียนก็ต้องพูดเลย
เดี๋ยว
แนวอย่างก็ต้องเป็นระเบียบไว้ด้วยโรงเรียนนะ
อืมให้ซอยปะเนี่ย กิจการขายดีเนาะใครซอยวะ นี่นะคะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ค่ะ
ถึงไม่มาเลยเนาะ
พี่ขิงเหรอ มุกตาตั้งใจจะมาหาพี่ขิง อืม
อย่าหายพี่หิงแล้วว่า
อ่า มาแล้วก๋วยเตี๋ยวน้องมุกตานะคะไม่เผ็ดนะคะ
ถ้าเราเบิดมองออกไปแล้วกันเราก็ดี มาดีเจมีที่ดินอยู่ตรงไหนมึงลงเรายกมา เออนายก็เตรียมไปแล้ว
จ้าเจ๊ ขอบคุณค่ะยายนกยังขอบคุณค่ะยายนกยังขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ยายนกเป็นน้องแม่ดีๆนะคะเดี๋ยวพอช้อนเนอะขอช้อนหน่อยค่ะ
ขอตอนไหน
ช้อนค่ะ
จาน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 
เอาให้มันได้จบคลิปไง อืมเอาชิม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  จะการันตีความอร่อยจากน้ำมุกตา
นี่เด้อ เขียนไม่ได้ไหมอ่ะอันนี้ขอได้ไหมอ่ะเหมือนกันเลยนะ
ได้
ไม่ได้ไม่ได้เจ้
เออ อืมไม่อะไรเนาะ ธรรมดาแล้ว
ทำไม่ได้อ่ะ
ต่อต่อจากต่อจากสองแสนหรือแสนห้า
ยังว่าคันเราบ่ได้ยกไป
เนี่ย
แล้วแล้วแล้วทำไม
เอานี่เอา
เอาซ่อมไหม ขอบคุณค่ะก่อน โอ้ยโรงเรียน ถ้าสำลิดสอนจังซี่ป่ะ ได้ยินแบบ อย่ามากินก๋วยเตี๋ยวคุณนะ อร่อยไหม ชิมสิ
ยังเปล่า
โอเคนะคะ เอฟ ซี แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเราจะพาคลิปต่อไปเราจะพา เอฟ ซี ไปชมแต่ละช็อตแต่ละที่ของบึงโขงหลงนะคะตอนนี้ก็พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวเราพาเที่ยวนะคะก่อนไปจำปาดงพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย